Welcome to Feedpod.
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Game Among Us Podcast เพราะไม่ว่าในชีวิตจริง หรือในเกม คุณคือผู้เล่น กับผม อาร์ต กันทรหลีนวรัตน์ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Game Among Us Podcast EP ที่ 4 ครับ ต้องอธิบายกันนิดนึงนะครับว่า Game Among Us Podcast เนี่ยจะเป็น podcast ที่นำหยิบยกเอาเกมนะครับ มารีวิวผ่านหัวข้อหรือสถานการณ์ที่มองเห็นที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ อย่างใน EP ที่ 4 นี้เนี่ยผมหยิบยกเอาการที่ บุคคลที่มีชื่อเสียงหรือบุคคลที่ มีความน่าสนใจ แสดงความคิดเห็นต่างๆลงในโซเชียลมีเดียแต่ถ้าเกิดว่าเราหยิบยกเอาการที่เขาแสดงความคิดเห็นมาเนี่ยมันก็ไม่น่าสนใจใช่ไหมครับผมก็เลยมองย้อนกลับไปว่าการที่เขา ก่อนการที่เขาจะมาแสดงความคิดเห็นได้เนี่ยเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าการที่เขาจะเลือกสิ่งนี้เนี่ยมาพูดหรือมาสื่อสารกับคนอื่นเนี่ยมันน่าจะ เป็นการ express เป็นการส่งต่อความคิดของเขา ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะ การที่เขาแสดงความคิดเห็นออกไปเนี่ย มันตีความว่าจะถูกหรือจะผิดก็ได้ซึ่งนั่นก็อยู่กับ แต่ละบุคคลเช่นกัน EP นี้เนี่ยผมก็เลยหยิบยกเอาคำว่า power of decision มาหรืออำนาจของการตัดสินใจจริงๆไม่เชิงอำนาจเป็นพลังดีกว่าเป็นพลังของการ ตัดสินใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการตัดสินใจครั้งครั้งหนึ่งเนาะ แน่นอนครับว่าเป็นเกม Among Us Podcast ก็ต้องมีการรีวิวเกมหรือแนะนำเกมนะฮะเกมที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหรือมีการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นเราอย่ารอช้ากันเลยครับเราไปฟัง รีวิวเกมกันเลยดีกว่า สำหรับเกมแรกในวันนี้นะครับที่เราหยิบยกขึ้นมานะครับนั่นก็คือเกม The Dark Picture Anthology ซึ่งตอนที่ผมหยิบมานี้เนี่ยคือ Man of Medan ตัวเกมอะครับตัว Dark Pictures Anthology เนี่ยจะเป็นเกมที่มี เป็นเหมือนแบบหลายๆตอนเนาะมารวมกัน ซึ่งตอนแรกของเขาที่ออกมาเนี่ยคือ Man of Medan โดยเกมนี้นะครับเอาข้อมูลพื้นฐานของเกมก่อนเนาะ Developer นะครับ หรือว่าทีมที่พัฒนาทีมผู้สร้างนะครับนั่นคือ Supermassive Games นะครับ ซึ่งเขาเคยสร้างเกมที่ต้องเลือกแบบนี้ครับ มาก่อนแล้วนั่นคือเกม Until Dawn ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากก็เลยทำให้เกิดซีรีส์เกมที่ มีการตัดสินใจเกิดขึ้นมากมายนะครับ ตัวเกม Man of Medan นะครับ อันนี้ขอเป็นแค่ Man of Medan ก่อนเนาะ ออกมาในเดือนสิงหาคม ปี 2562 ครับ ปีที่แล้วนี่เอง แพลตฟอร์มที่สามารถเล่นได้ก็จะมีเล่นได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ มี PS4 มี Xbox One ที่สามารถเล่นเกมได้นะครับ แนวเกมของเกมเกมนี้นะครับ แน่นอนว่าจะต้องเป็น Survival Horror ครับ แล้วก็เป็น Interactive Drama หมายความว่าคือคุณมีส่วนร่วมกับเนื้อเรื่องของเกมได้ คือเกมอาจจะไม่ได้ใช้ตัวจอยสติ๊กมากนัก แต่คุณสามารถที่จะสนุก โดยการ เสพเนื้อเรื่องของเกม ระบบที่น่าสนใจของเกมนะครับ นั่นก็คือเกมนี้เนี่ยคือคุณสามารถเล่นได้คนเดียว ต้องบอกก่อนว่าในเกมนี้นะครับ มีตัวละครทั้งหมด 5 ตัวเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นคนเดียวเนี่ย คุณก็จะต้องเหมือน เล่นทั้ง 5 ตัวละครนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับเพื่อน ทางเกมก็จะมีแพลตฟอร์มมารองรับเหมือนกันครับ นั่นก็คือ Share Online ซึ่งคุณสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนออนไลน์ได้ โดยที่คุณและเพื่อนจะเป็นตัวละคร กันคนละตัว และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นชื่อโหมดที่น่าสนใจมากนะครับ นั่นก็คือโหมด Movie Night ก็คือคุณสามารถชวนเพื่อนมาบ้านได้ อย่างที่ผมบอกว่าตัวละคร ในเกมมีทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมฮะ คุณสามารถพาเพื่อนมาที่บ้านได้ 5 คน แล้วก็ให้เพื่อนแต่ละคนเนี่ยรับบทบาทแต่ละตัวในเกม โดยที่พอถึงตาเพื่อนคนนั้นเนี่ย คุณก็แค่ส่งจอยให้เพื่อนคนนั้นเล่นต่อให้เขาตัดสินใจต่อว่า เกมมันจะเป็นยังไง เนื้อเรื่องของเกมทั้งหมดนะครับ ผมพูดสั้นๆแล้วกันว่าจะเป็นเหมือนกลุ่มวัยรุ่นหญิงชาย 5 คนนะครับ เขาจัดทริปเพื่อที่จะไปดำน้ำกลางทะเลที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็พบเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย จนทำให้เขาไปอยู่ที่เรือ เขาเรียกว่า Ghost Ship เป็นเรือร้างกลางทะเล แล้วก็มีเหตุการณ์ต่อจากนั้นมากมาย ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดสนใจก็จะต้องไปลองซื้อเล่นเอง หรือว่าอาจจะดูผ่านสตรีมเมอร์ท่านอื่นๆก็ได้นะครับ ก็ ในตัวเกมอะครับออกแบบมาให้คุณจะต้อง เลือกทางเลือกที่จะให้ตัวละครทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ นะฮะ โดยมันจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องแน่นอน หรือที่เขาเรียกกันว่ามันจะส่งผลเป็น ทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกคือถ้าเกิดว่าสมมติคุณเลือกทำแบบนี้ในอนาคตมันจะส่งผลอะไร คุณเลือกที่จะไม่ทำมันจะส่งผลอะไร คุณเลือกที่จะหยิบอุปกรณ์นี้ไป มันจะส่งผลอะไรต่อเนื้อเรื่องของเกมในอนาคต ซึ่งอันนี้จากที่ผมดูมานะครับ ก็จะเห็นว่าการเลือกหรือการไม่เลือกเนี่ยก็จะส่งผลต่อบทบาทหรือส่งผลต่อเนื้อเรื่องของตัวละคร คนอื่นๆด้วย ยังไงเนี่ยเกมนี้เนี่ยก็สนุกแล้วก็ระทึกใจมากๆเลยครับ ยังไงก็ ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ เกมนี้เนี่ย ปล่อยมานานแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น anthology นะเป็นเหมือนแบบมีหลาย ๆ เรื่องมารวมกันเนี่ย ภาค Man of Medan เนี่ยก็คือออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นสตรีมเมอร์หรือคนเล่นเนี่ยก็คงได้เล่นกันไปอิ่มเอมแล้ว แน่นอนว่าที่หยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะมีภาคต่อออกมาแล้วครับ ซึ่งตัวภาคต่อเนี่ยได้ปล่อย teaser ออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Little Hope ครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ episode ที่ 2 หรือเป็นภาคที่ 2 ของ The Dark Pictures Anthologies ก็ คิดว่านะครับในน่าจะออกมาภายในปี 2020 เนาะ เพราะว่าตอนที่เขาประกาศเนี่ยมันยังไม่มีสถานการณ์โควิดขนาดนี้ ยังไงก็ฝากติดตามเกมนี้ด้วยนะครับ ส่วน แนวทางการเล่นเนี่ยผมไม่สามารถพูดได้มากเนะเพราะมันจะกระทบกับเนื้อเรื่องของเกม คือด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมที่เสพเนื้อเรื่อง ดังนั้นถ้าเกิดพูดถึงเนื้อเรื่องมากๆเนี่ย มันจะทำให้เกมไม่สนุกเอา แต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยครับ มันอยู่ที่ว่า ตัวผู้พัฒนาครับ ได้หยิบยกเอาการเลือกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ย มาเป็นตัวกำหนดทิศทางของเกมในอนาคต เหมือนเขาจำลองมาจากชีวิตจริงว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางซ้ายหรือทางขวา ณตอนนั้นมันอาจจะผิดมันอาจจะถูก แต่ท้ายที่สุดแล้วคือคุณก็ต้องรับมัน ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันจะดีหรือร้ายก็ตาม คุ้นๆเหมือนกับสถานการณ์โซเชียลในปัจจุบันเลยนะฮะ ที่แบบพอมีคนสักคนหนึ่งออกมาพูดถึงเรื่องเรื่องนี้ ไม่ว่ากระแสจะบวกหรือจะลบเนี่ย เราก็จะได้เห็นทิศทางของแนวคิดต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม มันก็เลยสร้างทั้งแรงกระเพื่อมหรือว่าแรงตีกลับ ให้กับสังคมได้เยอะมากๆเลย อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งใน พลังของการตัดสินใจเนาะที่แค่เอาจริงๆแค่ ถ้าเกิดเริ่มนับเริ่มตั้งแต่ต้นคือเราเลือกที่จะพูดสิ่งนี้หรือจะพิมพ์สิ่งนี้ลงไปเนี่ย วันรุ่งขึ้นเนี่ยมันมี feedback กลับมายังไงเนี่ยมันคือสิ่งที่เราแบบเราแค่ส่งไป ด้วยบทสั้นๆหรือคำพูดสั้นๆเนี่ย แต่สิ่งที่มันตีกลับมาเนี่ย มันส่งผลต่อสังคมส่งผลต่ออะไรหลายๆอย่างมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยคือหนึ่งใน powers of decision หรือพลังของการตัดสินใจ เกมแรกก็เอาสั้นๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอยากให้ไปเล่นเอง เพราะมันเป็นการเสพเนื้อหาของเนื้อเรื่องเกมไปในตัวด้วย ยังไงเนี่ยไปฟังเกมที่2กันต่อนะครับ ว่าเกมที่2เราจะพูดถึงเรื่องอะไร กลับมากันต่อครับกับเกม Among Us Podcast EP ที่ 4 ในช่วงแรกนะครับ เราได้พูดถึงเกม The Dark Anthology Man of Medan ไปนะครับ ก็เราก็จะเห็นเนาะว่าการที่เราตัดสินใจเลือกมันอาจจะส่งผลต่อตัวละครอื่นๆ ส่งผลต่อเนื้อเรื่องของเกมที่คุณเล่นนะครับ นั่นหมายความว่าคือตอนจบมันก็จะมีหลายรูปแบบมากๆ อุ๊ย อันนี้ spoil ปะเนี่ย ไม่น่าจะ spoil หรอก คุณก็สามารถที่จะแบบเหมือน ทำให้มันเป็นตอนจบของคุณเองได้อะประมาณนี้ ซึ่งมันก็เลยเป็นความน่าสนใจ น่าตื่นตาตื่นใจของเกม เนาะในช่วงแรกอันนี้คือเหมือนตีง่ายๆว่าจากจุดหนึ่งสู่อีกหลายๆจุดประมาณนี้แล้วกัน แน่นอนว่าเกมที่2ที่เราจะหยิบยกมาพูดนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือน การ พูดถึงเหตุผลก่อนการตัดสินใจ โอเคหลายคนอาจจะยังงงอยู่ดังนั้นเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเนื้อหาของเกม ซึ่งเกมที่2ที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดในวันนี้เนี่ย คือเกม The Last of Us ขอเป็นภาคแรกก่อนละกันนะครับแต่จะบอกนิดนึงว่าในอาทิตย์นี้ที่ผมอัดพอดแคสต์นี้อยู่นะครับ ภาคที่2มีข่าววางจำหน่ายแล้วนะครับ ในวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 19 มิถุนายน ก็ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าเป็นแฟนของ The Last of Us เนี่ย ก็สามารถที่จะไปซื้อแล้วก็มารีวิวเกมให้ฟังกันได้นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเนาะ ตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกัน เพราะว่าภาคแรกทำไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนั้นเรามาเข้าใจ ข้อมูลพื้นฐานของเกมกันก่อนดีกว่า โดย developer ของเกม The Last of Us เนี่ยนะครับ คือ Naughty Dog Production นะครับ วันที่วางจำหน่ายเนี่ยคือปี 2014 นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของเกมมันก็ยังแบบมีความน่าสนใจอยู่เลยเนาะ ยังลืมไม่ลงเลยฮะ แพลตฟอร์มที่สามารถเล่นได้นะครับ มี PS3 โอ้เก่ามากเลย แล้วก็ PS4 นะครับ ซึ่งตัว จริงๆแล้วแบบ PS4 ก็แอบเก่าแล้วเนาะ เพราะเขามีข่าวว่าจะปล่อย PS5 ออกมาแล้ว สไตล์ของเกมนะครับ จะเป็น Action Adventure ครับ แล้วก็บวกเข้ากับ Survival Horror Survival Horror อีกแล้ว <laughs> โอเค สำหรับใครที่ไม่ชอบ Survival Horror นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นไปดูแทน ไปดูสตรีมเมอร์ หรือว่าให้คนอื่น ให้เพื่อนของคุณ หรือให้แฟนของคุณเนี่ย หรือให้ครอบครัวของคุณนะครับ มาเล่นให้คุณดูแทนแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีผมก็เป็นสายดูเกมเหมือนกันนะครับ โดยเนื้อเรื่องนะครับเริ่มเล่าจากการที่โลกของเรานะครับได้ติดเชื้อ จากเชื้อรากลายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ชื่อคอร์ดิเซป โดยที่เชื้อราอันนี้เนี่ยเมื่อติดแล้วเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยว่ากันง่ายๆก็คือกลายเป็นซอมบี้นั่นแหละฮะทำให้มันแบบอยากที่จะต้องแพร่เชื้อต่อไปเรื่อยๆเรื่องเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ตัวละครชายตัวละครหนึ่งชื่อว่าโจ เหมือนอยู่ท่ามกลางการเอาชีวิตรอดจากการ ถูกเชื้อนี้นะครับระบาดก็คือเหมือนต้องเอาชีวิตหนีเอาชีวิตรอดนะไปพร้อมกับลูกสาวของเขานะครับ เรื่องก็เล่าต่อมาเรื่อยๆจน มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองพูดตรงนี้พูดได้ละกันว่าก็คือ หลังจากที่เขาหนีออกมาตัวโจหนีออกมากับลูกสาวของเขาอะครับก็คือมันเกิดเหตุที่ทำให้ลูกสาวของเขาเนี่ยเสียชีวิต แล้วก็เหลือแค่โจแค่คนเดียว โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวก็จะเล่าเหมือนตัดฉากมาอีก20ปีถัดไป สิ่งที่เราพบเจอ ในตัว โลกเราณขณะนั้นนะครับก็คือมันไม่ได้มีการแบ่งเป็นพื้นที่เป็นโซนอะไรแล้ว แต่ว่าก็จะไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้แบ่งเป็นเขตเป็นเมืองเป็นอะไรเงี้ยแล้วครับเหมือนก็จะแบ่งเป็นส่วนๆเอาละกันว่าแบบโอเคตรงนี้คือ ใครดูแลตรงนี้ใครดูแลประมาณนี้ครับโดยที่ตัวโจเองอะครับเขาก็เปลี่ยน เขาไม่ได้เปลี่ยนสิเขามีอาชีพคือ ขนสินค้าเถื่อน เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยพวกอาวุธอาหารยารักษาโรคอะไรเนี่ยครับเป็นเหมือนสิ่งที่ผิดกฎหมาย โดยโจนะครับก็ได้รับมอบหมายภารกิจให้พาเด็กหญิงนะครับที่ชื่อว่าเอลี่เนี่ยนะครับจากหัวหน้ากลุ่ม Firefly ที่เขาเจอนะครับให้พาเอลี่เนี่ยไปส่งในฐานที่มั่นของกลุ่ม Firefly ซึ่ง กลุ่ม Firefly เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของที่มีอยู่ ในโลกณขณะนั้น 20 ปีข้างหน้าครับก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามกับกลุ่มที่กำลังควบคุมสถานการณ์อยู่ณขณะนั้นเนาะ ก็ โจเองเนี่ยก็ต้องพาเอลลี่ไปส่งให้ที่ฐานที่มั่นของกลุ่มนั้นนะครับ โดยในระหว่างการเดินทางไปเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายทำให้เราเหมือนเห็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครของโจกับตัวละครของเอลลี่มากขึ้น ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ ระบาดของตัวเชื้อราตัวนี้แล้วครับโลกมันก็เปลี่ยนไปมากความคิดความอ่านของคนก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเหมือนทุกคนต้องต่อสู้กันเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดดังนั้นเนี่ยการที่เราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกโอเคกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะครับแล้วก็ในระหว่างทางที่เดินไปครับเราก็จะเห็นเนาะว่ามันมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเพื่อที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยซึมซับเรื่องราวนั้นๆแล้วก็เราก็จะได้เห็นพัฒนาความสัมพันธ์อันนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวนะครับของเอลลี่กับทางโจเองก็ตาม แล้วก็ เนื้อเรื่องก็จะเดินเรื่องไปเราก็เล่นไปตามเกมนะครับมียิงปืนบ้างนั่นนี่ไปเรื่อยๆตามเกมไปเรื่อยๆ เราก็จะได้รู้เรื่องราวมากขึ้นว่าการส่งเอลลี่เนี่ยกลับไปที่ฐานที่มั่นของกลุ่ม Firefly เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์แค่การพาคนคนหนึ่งกลับเข้าที่มั่นนะครับมันมีเหตุผลอื่นๆมากมายนั่นก็คือเอลลี่นะครับจำเป็นมากๆกับการที่จะทำให้เกิดวัคซีน เหมือนมันจะช่วยเหมือนเอลลี่เนี่ยจะเป็นคนเดียวที่ช่วยให้มนุษยชาตินะครับรอดพ้นจากวิกฤตเชื้อราครั้งนี้ได้นั่นคือแผนที่กลุ่ม Firefly กำลังทำอยู่ ส่วนเนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยผมเล่าไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเล่าปุ๊บมันก็จะไม่สนุกแล้ว อย่างไรก็ตาม ตรงนี้เนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่ามันมีการตัดสินใจของตัวละครโจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเหมือนปูทางมาให้เราเข้าใจในจุดนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหัวของโจบ้างว่าทำไมเขาถึง เลือกที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งลงไปหรือเลือกที่จะเชื่อใจหรือไม่เชื่อใจเลือกที่จะคิดหรือที่จะไม่คิดเลือกที่จะทำหรือจะไม่ทำอะไรเหมือนเราเล่นเกมมาทั้งหมดเพื่อที่จะเข้าใจตัวละครโจแค่คนเดียว เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาไม่ว่าการที่เขาได้เจอกับเอลลี่การที่เขาได้เจอกับกลุ่มหัวหน้าไฟไฟ การที่เขาได้เจอกับ สถานการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขานั่นคือการที่เขาเสียลูกสาวไปในอ้อมอกของเขาเอง ตรงนี้เนี่ยคือมันเหมือน ทำให้เกิด เป็นสตอรี่เรื่องยาว ว่าโอเค แบบทำไมโจถึงคิดแบบนี้อันนี้คือ แอบพูดนิดนึงว่าในตอนจบเนี่ยมันมีการตัดสินใจบางอย่างกันเกิดขึ้น ที่ทำให้ เป็นเหมือนแบบจุดที่น่าสนใจเหมือนกันของเนื้อเรื่องและนี่คือสาเหตุที่เนื้อเรื่องนี้ไม่สามารถที่จะหลุดไปจากหัวผมได้เพราะมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นนะครับสามารถไปหาซื้อไปหามาเล่นได้เลยนะครับผมพูดว่าเกมนี้เนี่ยสนุกมากเลยครับแล้วก็เห็นว่ามีข่าวว่าจะมีภาค2ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะว่าจะออกมาวันศุกร์ที่19นี้แล้วก็ยังไงก็คิดว่ามันต้องโดนแล้วล่ะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะ ปลายเปิดมากๆเลยโอเค กลับเข้าเรื่องของเรากันต่อ เนาะด้วยความที่ว่าเหมือนทั้งเกมเนี่ยครับเล่าเรื่องมาเพื่อที่จะให้เราเข้าใจในสิ่งที่โจทำว่าทำไมท้ายที่สุดแล้วเขาเลือกที่จะทำแบบนี้แล้วพอเขาทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราไม่รู้สึกว่า เขาดีหรือเขาไม่ดีแต่มันทำให้เราเข้าใจว่าเขาก็คือคนคนหนึ่ง พอมันเอามาเชื่อมโยงกับหัวข้อของเราเนี่ย powers of decision เนี่ยหรือว่า พลังแห่งการตัดสินใจเนี่ยครับ มันทำให้เราเหมือน เข้าใจได้ว่าอ๋อในอดีตหมายถึงว่าเหตุการณ์ในอดีตทุกสิ่งทุกอย่าง มันส่งผลให้เกิดการตัดสินใจในอนาคตซึ่งการตัดสินใจนั้นเนี่ย พอเมื่อมันตัดสินใจไปแล้วอะ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงความจริงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆเอาเป็นว่า แนวคิดที่ผมได้จาก The Last of Us นะครับที่เหมือนเขาปูเรื่องมายาวมากยาวมากเพื่อที่จะให้เหมือนเราเข้าใจเหตุผลของโจในการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับว่า ในชีวิตจริงของคนเราอะครับเราก็ต้องผ่านประสบการณ์ผ่านการรับรู้ผ่านการเข้าใจอะไรบางอย่างมาจนทำให้เราตัดสินใจที่จะเชื่อหรือตัดสินใจที่จะคิดที่จะพูดแบบนั้น แล้วก็ต่อกันด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการเล่นเกมของ The Dark Pictures Man of Medan ที่จะทำให้เราเข้าใจต่อว่าการตัดสินใจของเราณขณะนั้นเนี่ยมันส่งผลยังไงกับอนาคตเหมือนมันเป็นเหมือนทั้งสองเกมที่ผมรีวิวและเอาทั้งสองแนวคิดทั้งสองอันเนี่ยมาต่อกันเนี่ยมันเหมือน The Last of Us แล้วก็ต่อด้วย The Dark Picture Man of Medan ซึ่งทำให้เราเห็นเหมือน ครบถ้วนของการตัดสินใจว่าก่อนการที่เราจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เนี่ยมันต้องมีเนื้อเรื่องหรือมันต้องมี ประสบการณ์พื้นฐานของแต่ละคน พอมันมารวบอยู่ที่จุดที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วเนี่ย มันก็จะส่งต่อให้เกิดสิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นเป็น Butterfly Effect เป็นทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกที่ทำให้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย โดยที่ถ้าหากเรามาลองพิจารณาดูดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา คนใกล้ตัวหรือว่าประเทศหรือว่าโลกของเราอะครับ เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนเนาะที่เขาเรียกกันว่าเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยไม่ว่าจะเป็นในยุคของวิทยาศาสตร์ในยุคของ Dark Age หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับมนุษยชาติได้เลยแค่แบบเหตุผลของการตัดสินใจที่จะเลือกตัดสินใจที่จะเชื่อเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และนี่เองนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมได้นะครับจากการตกตะกอนความคิด ผ่านหัวเรื่อง Powers of Decision หรือพลังแห่งการตัดสินใจจากทั้ง2เกมนะครับ The Last of Us ที่กำลังจะมีภาคต่อในวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับปี 2563 เนาะแล้วก็เกมที่เป็นanthology นะฮะหรือเป็นเกมที่มีหลายๆตอนเนาะ อย่าง The Dark Pictures Anthology ซึ่งตอนที่ผมหยิบมาพูดนี้เนี่ยคือ Man of Medan และในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมีจริงๆเขามีการปล่อยทีเซอร์มาแล้วนั่นก็คือเกม The Dark Pictures Anthology Little Hope นะครับ น่าสนใจทั้ง2เกมเลย มีความคิดที่ อยากจะเล่นหรืออยากจะดูทั้ง2เกมเลย และถ้าเกิดคุณผู้ฟังท่านไหนนะครับ ที่ฟัง Game Among Us Podcast EP ที่ 4 นี้นะครับ แล้วสนใจอยากจะเล่นทั้ง2เกมไม่ว่าจะเป็น The Last of Us หรือ The Dark Pictures ก็สามารถที่จะไปสนับสนุน เกมทั้ง2เกมนี้ได้นะครับ รวมถึงภาคต่อที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ด้วย ยังไงก็ตามนะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์หรือกดแชร์ Podcast Game Among Us Podcast EP นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะรีวิวหรืออยากจะมีบทสนทนาอะไรเพิ่มเติมกับเราสามารถพิมพ์ได้ที่ช่องคอมเมนต์นี้เลย หรือจะพิมพ์ไปบอกเราได้ที่Facebook Fanpage ของ Feedpod ได้นะครับ และเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการ Game Among Us Podcast episode ใหม่ๆได้ทุกๆเสาร์เว้นเสาร์เวลา 2 ทุ่มนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้อก่อนจากกันไปผมแจ้งนิดนึงนะครับว่าคุณสามารถรับฟังหรือรับชม episode เก่าๆของ Game Among Us Podcast หรือรายการอื่นๆในเครือ Feedpod ได้ผ่านทาง YouTube Channel เพียง Search Feedpod ในช่อง Search ของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.